ไปลงเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับผม ขอใบเสร็จด้วยนะครับสแกนเท่าไหร่ครับผม
ไปสถานีแจ้งวัฒนะค่ะเขตที่8ใช่ไหมคะ
ปากเกร็ด28ผม
89 บาท
89 บาท ใช่เดี๋ยวไปหาแผนที่ดูก่อน ปากเกร็ด28ใช่ไหมครับเราจะไปเปลี่ยนที่ไหนหลักสี่แล้ว ตอนนี้อยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวดูก่อนนะตืดๆโอเคตอนนี้เราอยู่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิต้องตืด เทิร์นมาฝั่งนี้แจ้งวัฒนะโอเค เมื่อกี้จ่ายไปแล้ว89 บาท จะทันไหม11 โมงเข้างานตอนนี้ก็10 โมงกว่าแล้วรถไฟฟ้ายังไม่มาเลย หาที่นั่งก็ได้อันดับแรกไปไกลยืนไม่ไหว วัดพระศรีมหาราชถึงแล้วต้องเปลี่ยนรถตรงนี้นะ อนุสาวรีย์ชัยมาเปลี่ยนตรงนี้ ไปปากเกร็ด28นะ ว่าเราจะไปที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะไงทุกคน จะไปแล้ว วัดพระศรีมหาราชเนาะ ประตูที่1เขาบอก ไป วัดมหาราช จะเป็น ศูนย์ราชการธรรมริเดี๋ยวเราจะไปปากเกร็ดที่8ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 8สถานี มาแล้ว ไปมาแล้ว
BTS สายสีเขียวใช้ทางเชื่อมด้านขวามือค่ะ ผู้โดยสารที่ใช้บัตรเครดิต บัตรเดบิตกรุณาแตะบัตรออกก่อน
เอาละ
ขอบคุณค่ะ BTS สายสีเขียวใช้ทางเชื่อมด้านขวา BTS สายสีเขียวใช้ทางเชื่อมด้านขวา ผู้โดยสารที่ใช้บัตรเครดิต บัตรเดบิต กรุณาแตะบัตรออกก่อน ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ Government Complex
สถานีสุดท้ายจะถึงแล้ว โอ้ช้าแล้ววันนี้ ช้าแน่นอน เพราะว่านี่อยู่ Next station ปากเกร็ด28นะ ช้าจริงๆด้วยวันนี้ช้า
สถานีต่อไป ศรีรัช ประตูรถจะเปิดด้านขวา Next station ศรีรัช
เสีย ยังอีกหนึ่งสถานีแต่ละ
แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด 28
โอ้ยถึงสักที
แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด 28
ตายละช้า 4-5 นาทีละ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้า
ต้องรีบลงไปเลยไม่ทันละวันนี้ช้ามาก ตายละ วิ่งลงบันไดเลยแจ้ง เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเปิดละท่าเติม นั่นแหละ จะเดินออกไปตอนนี้เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ finally ก็มาถึงนะ กว่าจะมาถึง เอาประตูนี้เปิด 10:30 แต่ประตูด้านนั้นเปิด 10 โมงนะ แต่ประตูด้านนั้นดีกว่าเนาะ จะไม่ได้รอนาน นาน ใหญ่นะ